สวัสดีครับ สอดรู้สอดเห็นนิวนะครับ เรามาเจอกันวันนี้รอบที่สองนะครับ รอบที่สองเด้ออ่านี่ทางเข้านะครับนะ เราจะพาไปดูนะครับนะเออ อันนี้ก็รถตำรวจนะครับอ่าอันนี้ก็พี่ๆนักข่าวนะครับ พี่ๆนักข่าวเขาก็รอกันเหมือนเดิมนะครับอ่าอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับอ่านะครับมารอกันนะครับรอกันอ่า อ่าให้ดู ดูตรงโน้นครับศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะครับนะอ่า อ่านะครับพี่ๆเขาก็มาเดินไลฟ์สดกันนะครับอ่า อ่าพี่เขาก็ไลฟ์สดกันไปจับชะตาสถานการณ์นะครับแต่ละคนนะ เอ่อ ไทยบ้านเด้อไทยบ้านนอกเด้อ ยูทูบช่องไทยบ้านนอกเด้อก็มีนะครับนะ <laughs> เออ เออ ก็รวมทางโน้นก็ตั้งอยู่ตรงไอ้บันไดนะครับจับตาสถานการณ์กันไปนะครับโอ้ยเนาะสิได้ออกมาวะเนาะเนาะพ่อใหญ่พ้นเนาะเมื่อนี้เนาะ เออ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วจะสองทุ่มแล้วครับจะสองทุ่มแล้วโอ้นานเด้อนานเด้อ เอฟ ซี ก็รอไม่ไหว เอฟ ซี ก็กลับบ้านไปกันหมดแล้วอันนั้นก็ช่องอะไรบ้างนะครับเออไม่อยากเดินเข้าไปเดี๋ยวเดินตัดหน้ากล้องพี่เขานะอ่า อ่าอันโน้นนะครับอันโน้นก็จะมีทนายรัชพลนะครับ <laughs> ทนายรัชพลนะครับก็มานะครับก็มาอยู่อันนี้ก็เพจอีจันนะครับอ่า เอ่อ ก็มีนะครับโอ้โหกำลังใจนะครับกำลังใจจาก เอฟ ซี นะครับของลุงพลนะครับนะอันนี้ก็ทนายรัชพลรอนะครับรอเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่า อ่าทาง อ่าอะไรนะทางลุงพลยังไม่ได้แต่งตั้งก็เลยต้องรอกันเลยเข้าไปไม่ได้นะครับนะเอออันนี้นะครับนะอ่า นี่นะครับนะ อ่านออกไหมครับว่าซูมไม่ได้ซูมไม่ได้ถ้าซูมได้จะดีมากเลยนะครับนะอ่า <laughs> อันนี้นะครับนะอ่าเนี่ยอือหือคึกคักคึกคักนะครับโอ้ไฟสว่างจ้าเลยเราเดินไปสักหน่อยก่อนครับเดินไปดูสักหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นกันจึกจักปึ๊กจักจึกจักอืมนะครับนะ อ๋อนี่นะครับนะ อ่าอ่านว่าอะไรไม่รู้ไฟมันสว่างจ้าโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีนะครับรุ่นสามสามหนึ่งศูนย์ <laughs> อ่า รุ่นเก่าโบราณแล้วนะครับนะอ่าอันนั้นก็ช่องอ่าอะไรเมเดกับคุณกับอ๋อนะครับกับช่องอะไร อ่าหลายช่องนะครับนะอ่าโอ้โห นั่งกันตึ้มเลยนะครับนะนั่งกันเยอะแยะเลยนะมีความสุขกันหรือมีความทุกข์กันครับนะ อ่าต้องคอยติดตามดูกันนะครับอ่า โอ้ยไฟส่องมามองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นนะนะ อ่าไฟ อ่านี่นะครับอ่า YouTube รอนะครับ YouTube ก็รอกันทั้งนั้นอ่าอือหือโอ้โหสาววิ่งมาหัวใจแทบสลายหัวใจแทบละลายเลยนะครับ <laughs> อ่า ก็ดูกันนะครับนะ รอนะครับรอนะครับ เอฟ ซี ก็รอนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ของ ลุงพลนะครับก็รอทนายรัชตะรัชพลนะครับไม่ใช่รัชตะทนายรัชพลก็รออยู่เหมือนกันนะครับ รอว่าวันนี้จะได้ออกไหมถ้าไม่ได้ออกก็คงกลับบ้านนอนใครนอนมันแล้วครับนะมันดึกแล้ว เออสองทุ่มแล้วน่าจะออกมาสักสามสี่ทุ่มหรือเปล่าคืนนี้จะได้ออกกันไหมครับ อ่า อ่านี่นะครับ กลัวอย่างเดียวว่าคืนนี้จะไม่ได้ออกนะครับ <laughs> เออเพราะว่าได้ข่าวแว่วๆมาว่าจะกันตัวเป็นพยานนะครับนะถ้ากันตัวเป็นพยานก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับถ้ากันตัวเป็นพยานนะอ่า ดูโน่นครับดูโน่นโอ้เต็ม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 เลย อ่าจะไปสัมภาษณ์ทนายรัชพลก็เกรงใจนะครับอ่า ไม่อยากจะไปสัมภาษณ์นะครับนะอ่า โอเคนะครับโอเค อ่าเอามาสั้นๆมาให้ดูกันนะครับว่าจะไลฟ์สดแต่ไม่รู้จะเขาไลฟ์กันยังไง อ่า โอ้โหยิ้มโอ้โหส่งยิ้มสื่อความหมายหวังให้เธอรู้ความในใจ นะครับนะอุ้ยเนาะ อ่าขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปใหม่แล้วกันว่าจะนี่ก็ขยับเข้าไปใหม่หน่อยเออสู้ๆครับสู้ๆ <laughs> ไปเขากล้องน้ำเพิ่นไปเขากล้องน้ำเพิ่นไปยกมือใส่ของเพิ่นอีกต่างหาก <laughs> อ่า โน่นโอ้ย ได้ออกมาวะเนาะได้ออกมาวะเนาะ <laughs> อ่ะนะครับนะ ทุกคนนะครับเออ อ่าต่างคนต่างรอนะครับต่างคนต่างรอรอกันทุกคนรอว่าจะได้ออกมาหรือจะได้อยู่ต่อนะครับอ่ะช่างมันเถอะจะยังไงก็เรื่องของเขาเรามีหน้าที่ถ่ายทอดสื่อสารออกไปนะครับนะอ่าอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับนะจะกลับบ้านไปนอนละนะ โอเคนะครับผมสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ